วันนี้จะมาแกะลุ้นเลขแล้วก็รีวิวพระปิดตายอดเศรษฐีโกฏล้านจัดสร้างโดยสามสิงห์อมูเลตนะครับ วันนี้จะมาเปิดให้ดูเนี่ยเป็นรายการที่หก เนื้อสามกษัตริย์นะหน้ากากสามกษัตริย์ นี่แพ็กซีลมาอย่างดีนะ ก็ผมได้มา หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าช่วงแพงสุดนะประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เลยนะ ต้องมาดูว่าอนาคตนี่ร้อนแรงแน่นอนนะครับ ปลุกเสก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งร้อย กว่าพิธีนะ ต้องบอกว่าที่สุดของพระใหม่จริงๆ มาลุ้นเลขกัน
ป๊าอยากได้เลขอะไรน่ะ
โอ้เขาต้องหนึ่งหกแปด ไม่ก็เลขประจำตัวหนึ่งหนึ่งสองเก้า ค่อยจะเหมาะสมกับเขานี่ มาดูใกล้ๆ แวบ โอ้อยู่ข้างในเหรอเนี่ย โอ้โหอย่างสวย
หุยอันจริงสวยมาก
อย่างสวยอย่างสวย มาดูรุ่นเลขกันแวบ อะไรเนี่ย
ฉันชอบเพ้อบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา
แปดแปดหก โหน่าจะได้แปดแปดแปด แปดแปดหกนะครับ นี่
คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา
เดี๋ยวจะไปอัดกรอบอย่างสวยเลย
ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง